กราบสวัสดีพี่น้องชาวคนฮะกันทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กันในช่องคามุย Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาเล่นเกมตีตุ่นกันนะครับ ของค่าย FunGaming นะกับทุน 500 point วันนี้แล้วก็มาที่ห้องฟรีหมด ห้องกลางนะครับผมเราจะตีที่โคนนะครับ 10 point อ่ะ5 point พอนะ เราไปกันที่ 5 point ตัวแรกมาแล้ว 100 point ครับผมจัดไปกันต่อเรื่อยๆครับ 75 point 100 point อีกแล้วครับผม มา 10 point ก็ยังมี ไปยังไงราชาไม่มาเนาะ เฮ้ยไปต่อเร็วเราต้องขึ้นแล้วนะจังหวะนี้ มาดิ250 point ครับหมีหิมะ หมีหิมะมาให้เล่น อย่างนี้ได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่100 point ครับตุ่นม่วง ไปต่อ อย่างนี้ต้องไปต่อมาอีก100ครับ ทำไปเล่นเหมือนจะน้อยไปเรื่อยๆก็ได้เยอะอยู่นะ แต่ไม่ใช่มาอย่างนี้นะมาให้อย่างเงี้ยมันจะเจ็บได้นะครับผมโอ้โห400 point มา400 point มาแล้วชื่นใจแล้ว1ตัวนะครับ จัดกันไปต่ออีก300 point ครับผม ได้เล่นอยู่ได้เล่นถ้างี้ได้เล่นกำไรมีให้เห็นแล้วครับ กำไรมีให้เห็นแล้วครับ150 point อีกแล้วครับผมกระต่ายน้อยนะจ๊ะ เอาวะ ไป และสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะเข้าร่วมหมู่บ้านคนฮะของเราเนี่ยก็อย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม ส่วนตอนนี้เราก็ยังไปกันต่อนะครับ กำไรยังพอมีให้เห็นอยู่ ยังนะครับ ยังไปต่อได้ ยังไปต่อได้แต่เงียบแล้วเงียบเลยอันนี้เงียบจริงเงียบแบบเงียบกริบไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรมาเลยเหรอ มา110 point ครับ ตุ่นระเบิด ระเบิดระเบ้อประเทอสเปอร์เลอเกอร์ มา60 point 15 point ว่ะ ไปนะครับไปเรื่อยๆไม่มาปรับเป็ด10เลยละกันนะครับผมโอ้โหไม่ไหวนะครับ ไป10 point ไปครับขอ10 point ไม่มีพลังเลยแฮะมันหายไปเลยนะ โอ้โหเอาไม่ขึ้นจริงๆครับตอนแรกก็ได้ท้ายเกมแข่งโป๊กเลยครับผมตุ่นหรือหินก็บอฮู้ โอ้ถ้าอย่างนี้ต้องยอมนะครับไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็มีเท่าไหร่ก็หมดอะเจออย่างเงี้ยเอาจริงนะ ก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ละกันนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืม subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาเอาคืนในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดี
ควันจากบุหรี่ที่คุณสูบมันลอยมาเข้าจมูกผมเป็น second hand smoking คุณเป็น
ครับ
smoker นี่นา สโมสรพนักงานสูบยา ผมก็แค่คนธรรมดาที่เดินเข้ามาในพื้นที่ที่เขาห้ามสูบบุหรี่และคุณก็เดินเข้ามาเพื่อหยิบบุหรี่และจุดสูบ